น้องวัชรพลก็สวัสดีสวัสดีคุณสันติค่ะ คุณบุญส่งสวัสดีคุณสันติเนาะ ฟังอยู่เด้อฟังอยู่เด้อเพิ่นบอก <laughs> คุณอรุณก็ยังบอกว่าฟังอยู่เด้อป้าดาวบอกสวัสดีสวัสดีคุณบุญส่งค่ะ ขออนุญาตก่อนนะคะคุณสมศักดิ์ก็สวัสดีคุณพันชิตค่ะ โอ้ยขึ้นไปแล้ว ชมพูนุชก็สวัสดีลุงจรูนค่ะคุณป้าดาวคนสวยอันนี้เติมให้เด้อแต่เพิ่นก็สวยอยู่ดอก เหมือนกันก็เลยวันนี้มาเปิดร้านก็เลยมาขึ้น จ้ะ คุณลาตรีก็สวัสดีคุณอรุณค่ะเสียงก็หายใจ อีกนาทีหนึ่งค่ะอีกนาทีหนึ่งเพราะว่านิดาพาขึ้นไลฟ์45 นาทีเนาะลงมาให้กินหน่อยเด้อ น้ำยาป่าแซ่บๆเว้ามากก็อยากเนาะ ค่ะขอให้เฮงๆปังๆทุกคนเช่นกันนะคะ ว้าวว้าว ค่ะขอบคุณวันนี้หมานมากหมานมากค่ะ ได้ดอกได้ดาวมาหลายดวงแล้วขอบคุณนะคะ เพื่อน ยามเช้าจ้ะ เราก็ไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเอา ฟักแวนบ้านข่อยก็เป็นแบบนั้นเนาะเจ้ากระเดย <laughs> ป้าดาวเนาะ คุณอรุณเด้เนาะ อร่อยมาให้เนี่ย รอดรอดรอด รอด ศิลาวิทย์เนาะศิลาวิทย์จิตชำนิ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายค่ะมาให้กำลังใจเนาะ ไป หลังจากหยุดไป3 วันก่อยบ่รู้เนาะ ดาวมาอีกแล้วนู่นน่ะดอกไม้เห็นริบหลีริบหลีใครเนาะขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะ โชควัชรพลก็สวัสดีคุณ อรุณเนาะ คุณอรุณก็สวัสดีคุณดีฤาษีสมศักดิ์ก็สวัสดี สวัสดีไพนอ คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีสวัสดีคุณสายเนาะ คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีทักทายเด้อ ตอนนี้เห็นอยู่6 ดวงตาจะเปิดบ้านเวลาไหนก็ยังแวะเข้ามาหาเข้ามาทักทายกันเนาะถึงจะมาไม่นานก็มาให้กำลังใจแป๊บหนึ่งก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปตั้งไกลก็ไม่ได้ของฝากเลย เอาลำไยมาฝากน้อยบอกว่าให้เอาลำไย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ หัวเราะ ส่งสติกเกอร์หัวเราะมันคืออะไรเนาะวันนี้เนาะ ก็ไม่รู้ความหมายเหมือนจะเปิดบ้านเวลาไหนก็ยังแวะเข้ามาหาเข้ามาทักทายกันเนาะถึงจะมาไม่นานก็มาให้กำลังใจแป๊บหนึ่งก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณประดาวเพิ่นก็ไปเที่ยวเนาะ คุณดีสวัสดีคุณสมศักดิ์เด้อค่ะคุณสมคุณหนึ่ง ขึ้นไหลไหมเนาะคุณอรุณนะ เพิ่นก็ไม่ขึ้นไหลเนาะ คุณสมฤทัย เห็นขึ้นเห็นลอยอยู่ข้างหน้าเนาะแต่ยังไม่เข้ามาก็สวัสดีไว้ก่อนเนาะไปกันอยู่เนาะ สวัสดีค่ะคุณขวัญเรือน จ้าอ้ายขอโทษสวัสดีสวัสดีห้าดวงตาขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายมาให้กำลังใจค่ะ น้องวัชรพลก็คุณราตรีก็สวัสดีคุณสมศักดิ์ค่ะคุณดีก็บอกขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับคุณดีที่แวะเข้ามาให้กำลังใจก็สวัสดีสวัสดีแม่หน่อยเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์ก็ตอบกลับเด้อบอกว่าสวัสดีครับผม คุณอรุณก็สวัสดีคุณวัชรพล คิดถึงคนสวย <laughs> คนงาม ทักทายมาให้กำลังใจจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ คุณศิลาวิทย์ก็สวัสดีคุณพุ่มพวงเช่นดวงตานะคะหกดวงตาหกดวงใจค่ะที่แวะเข้ามาทักทายมาให้กำลังใจที่ยังไม่ลืมกันเนาะ คุณอรุณเด้เนาะ อร่อยไหมเนี่ย รอดรอดรอด รอด สำหรับดาวหนึ่งดอก สวัสดีค่ะคุณ สมควร ระบบ AI สวัสดีคุณพี่มาร์คค่ะ ก็มาเปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตน เลิบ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 
ไม่มีหนมอะไรกิน
ไม่มีจะหมดแล้ว ก็ศิราวิทย์นะคะจิตชำนิเนาะสวัสดีค่ะ คุณ ศิราวิทย์ก็ตอบกลับคุณพุ่มพวงสวัสดี พุ่มพวงดวงใจใช่ไหม <laughs> สวัสดีรอบห้องรอบบ้านรอบรอบบ้านจ้าพี่ กินน้ำก็ไม่อร่อยไม่รู้มันเป็นยังไง ชมพูนุชบอกว่าอยากอยากจ้าเพิ่นบอก ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณลุงจรูนก็สวัสดีคุณบุญส่งครับผม คุณลุงจรูนก็จ้าเพิ่นบอกเฮ้ยปากหวานเนาะเจ้า สั่งนายคนปากหวานดิ ขอบคุณมากมายค่ะ น้องวัชรพลก็สวัสดีสวัสดีไปเนาะไปละเด้อคุณสม รักกันสามัคคีกันจับไม้จับมือกันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเด้อไปแตกแยกกันก็ ไม่ได้อีกเนาะสวัสดีค่ะคุณ แม่ทองใสก็สวัสดีสวัสดีไพนอ เพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาทักทายมาให้กำลังใจค่ะสวัสดีทักทายกัน นิดาภาก็จะได้เวลาลงแล้วเนาะ เพื่อนๆก็คิดอะไรนะ ศิลาวิทย์เนาะ เอามาแทนคุณสมศักดิ์สวัสดีไอ้สากาคนหล่อใช่ไหม คุณพุ่มพวงก็สวัสดีน้องวัชรพลจ้า ลุงจรูนก็สวัสดีสวัสดีสมฤทัยสวัสดีครับคุณสมฤทัยเนาะ คุณสมฤทัยก็ไม่ได้เข้าไปหาเหมือนกันเนาะ น้องตี้ก็ไม่ได้เข้าไปหา ขอบคุณค่ะป้าดาวก็คนสวยคนงามเหมือนกันเนาะ ป้าดาวสวัสดีสวัสดีคุณกิตตรงมาให้กินหน่อยเด้อ น้ำยาป่าแซ่บๆเว้ามากก็อยากเนาะ ใส่ก็สวัสดีสวัสดีแม่หน่อยเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณลุงจรูนสวัสดีครับ น้องวัชรพลก็สวัสดีสวัสดีคุณอรุณเอาเพิ่นก็มาพาไปอาบน้ำใส่เนาะบัดนี้เนาะ ให้มาหนึ่งดอกใช่ไหม ขอบคุณ คุณศิราวิทย์บอกว่าจ้าพี่ยินดียินดีจ้ะพี่มันบอกเนาะ คุณพุ่มพวงก็สมฤทัยสวัสดีครับคุณสมฤทัยเนาะ คุณสมฤทัยก็ไม่ได้เข้าไปหาเหมือนกันเนาะ น้องตี้ก็ไม่ได้เข้าไปหา กิจชนะก็ตอบกลับน้องวัชรพลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายค่ะมาให้กำลังใจเนาะ ไป หลังจากหยุดไป3 วันสวัสดีไอ้ชากาคนหล่อใช่ไหม คุณพุ่มพวงก็สวัสดีน้องวัชรพลจ้า ลุงจรูนก็สวัสดีสวัสดีภูนุชก็สวัสดีคุณทองใสค่ะขอบคุณนะคะคุณทองใสที่แวะเข้ามาทักทายคุณแม่ทองใสเนาะ